กันสุขภาพเด็กแรกเกิดไทยวิวัฒน์ถูกกว่าที่อื่นหลายเท่านะทุกท่านนะฮะหลายหลายท่านเนี่ยกำลังเปรียบเทียบทุกท่านครับเอ๊ะจะซื้อดีไหมนะผมเนาะอ่ะก็เลยทำรูปนี้ขึ้นมาทุกท่านครับผมเนาะนะครับรูปนี้ขึ้นมาเพื่อที่ให้ทุกท่านเห็นว่าเฮ้ยไทยวิวัฒน์นะทุกท่านมันโอเคเลยนะมันโอเคนะมาเปรียบเทียบเรื่องของค่าเบี้ยแล้วกันทุกท่านอ่านเอาแบบคุ้มครองทุกโรคด้วยนะเอาแบบคุ้มครองทุกโรคด้วยนะไม่เอาแบบว่า เอ็ม เอส ไอ จี มามามาเปรียบเทียบเพราะว่ามันคนละตระกูลกันทุกท่านดูครับคุ้มครองทุกโรคเนี่ยทุกท่านนะถ้าเปรียบเทียบกับทิพยประกันภัยเองแล้วเนี่ยทุกท่านครับผมเนาะไทยวิวัฒน์เนี่ยถูกกว่าทิพยประกันภัย หนึ่งจุดเก้า เท่าทุกท่านครับผมเนาะเกือบสองเท่าเลยทุกท่านนะไทย ทิพยมาเท่าไหร่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะแต่ตัวนี้เท่าไหร่ครับ สองหมื่นเก้าพัน นะถูกกว่าสองเท่าตัวเลยทุกท่านครับผมเนาะเมื่อเทียบกับไทยประกันนะครับผมเนาะ เจ็ดหมื่น กว่าถูกกว่า สองจุดสี่ เท่าทุกท่านครับผมเนาะนะเท่ากับว่าอะไรครับซื้อได้ถ้าซื้อไทยประกันเนี่ยซื้อได้สี่คนอ่ะทุกท่านครับเนาะซื้อได้สี่คนเลยทุกท่านครับเนาะนะครับผมเนาะอ่ะต่อไป fwd ทุกท่านโอ้โหนะไทยวิวัฒน์ถูกกว่า fwd ประมาณเกือบ ห้าจุดแปด เท่าเกือบหกเท่าทุกท่านครับจะเห็นว่าทุกท่านถ้าเปรียบเทียบเรื่องเบี้ยกันแล้วนะทุกท่านครับเนาะเบี้ยไทยวิวัฒน์เนี่ยเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลแล้วก็ทุกท่านไม่ซื้อเนี่ยก็คือว่าแบบแบบ มันจะไปหาที่ไหนที่ถูกได้เท่านี้ทุกท่านครับมันไม่มีแล้วนะครับผมเนาะอันนี้ก็อยากให้ทุกท่านเห็นนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องกังวลใจเรื่องว่าเฮ้ยมันจะมีที่อื่นถูกกว่านี้ไหมไทยวิวัฒน์ถูกที่สุดในประเทศไทยทุกท่านครับเนาะอาร์ตกล้าการันตีอย่างนี้เลยนะไม่มีที่ไหนถูกเท่าไทยวิวัฒน์แล้วแต่ว่าก็ต้องแลกมานะผมด้วยความคุ้มครองที่มันค่อนข้างที่จะจำกัดอาจจะไม่ได้เหมาจ่ายนะทุกท่านนะอาจจะไม่ได้เหมาจ่ายแต่อย่างไรแล้วนะ admit ได้ทุกโรคเนี่ยทุกท่านก็ถือว่าเป็นความคุ้มครองที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะวงเงินต่อครั้งต่อโรคมันอาจจะไม่ได้เยอะแต่ถามว่าก็ใช้คำว่าโอเคทุกท่านมันไม่ได้เยอะมันไม่ได้ perfect มันไม่ the the best มันไม่ใช่ no หนึ่งอ่ะทุกท่านครับผมเนาะถ้า no หนึ่งทุกท่านต้องไปดูแบบแพงขึ้นเนาะแพงขึ้นทิพยประกันภัยทุกท่านเลยข้ามไป fwd คือที่สุดแล้วหรือจะไปไทยประกันชีวิตก็ได้ทุกท่านครับผมเนี่ยมันคือที่สุดนะผมเนาะข้างบนเนี่ยไอ้พวกที่แพงๆเนี่ยมันดีอยู่แล้วทุกท่านครับผมเนาะแต่ถามว่าไทยวิวัฒน์ขี้เหร่ไหมก็ไม่ได้ขี้เหร่แค่มันโอเคมันอาจจะไม่ได้ the best นะครับทุกท่านเนาะอันนี้ก็เป็นเปรียบเทียบความคุ้มค่าเรื่องของราคาทุกท่านครับใครใครกังวลเรื่องราคาเนี่ยบอกได้เลยว่าไทยวิวัฒน์เนี่ยไม่ต้องกังวลทุกท่านเพราะว่ามันถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วถูกที่สุดในประเทศไทยย้ำตรงนี้นะครับผม